ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ของเพรงพรรณ channel ที่จะแบ่งปันหนังสือและเรื่องราวดีๆให้กับคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพรงพรรณเจ้าเก่าคนเดิม วันนี้เพรงพรรณจะชวนทุกท่านมาฟังรีวิวนิยายภาคต่อของแล้วแต่ดาว ที่มีชื่อว่าขั้วฟ้าของใคร เอ้ยไม่ใช่ ขั้วฟ้าของผมค่ะ แต่ว่าผมในที่นี้จะเป็นใครนั้นไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของขั้วฟ้าพิทักษ์เชษฐ์พลกูล ซึ่งถ้าใครยังจำกันได้ เขาเป็นพี่ชายของดาวเหนือค่ะ เรื่องเริ่มต้นจากการที่ขั้วฟ้าพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนก็คือเมษากับเจ ถูกส่งตัวไปบำเพ็ญประโยชน์ที่อมก๋อย โดยข้อหาขับรถชนเนื่องจากไม่ได้เมาแต่ดื่มแล้วก็ขับ งงกันไหมคะ เพลงผ่านเองก็งง <laughs> ก็เลยโดนพักงานให้ไปเป็นแพทย์อาสาประจำบ้านขุนอมแฮดนอกนะคะ ตอนแรกเนี่ยที่ขึ้นดอยไปก็คิดว่าคงจะไม่ดี แต่สุดท้ายแล้วขั้วฟ้าก็พบว่ามันดีกว่าที่คาด เพราะที่นั่นขั้วฟ้าได้พบกับครูอาสาบนดอยที่ชื่อว่าปรินซ์ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าครูพินค่ะ ด้วยสำเนียงที่นุ่มนวลเหมือนลูกผู้ดีนะคะ รูปร่างหน้าตาดูสะอาด ตัวขาวเหมือนหลอดไฟนีออน จมูกโด่ง ปากหยักสวย คิ้วเข้ม ตาเฉียง ผมดัดปลายสีน้ำตาลอ่อน แค่แรกพบเพียงเท่านี้ ขั้วฟ้าก็ตกหลุมครูพินเข้าอย่างจัง จากที่เคยไม่ชายตาแลใคร เพราะคิดว่าความรักมันยุ่งยากวุ่นวาย ก็เปลี่ยนใจอยากจะลงสนามต้อเด็กกับเขาดูสักตั้ง ทั้งๆที่จริงๆแล้วขั้วฟ้าเกลียดเด็กทุกประเภทเข้าไส้ แต่ที่ผ่านมาก็ยกเว้นไว้เพียงแค่หนึ่งคนก็คือเด็กที่ชื่อว่าดาวเหนือ และรอบนี้ก็มีเพิ่มมาเป็นข้อยกเว้นอีกหนึ่งคนก็คือเด็กที่ชื่อว่าปรินซ์ และด้วยความที่โซแดมฮอตที่มีลูกเล่นในการจีบแพรวๆ กลยุทธ์อ้อนเด็กร้อยเล่มเกวียนกี่ตำรากี่ตำราก็งัดมาใช้ บวกกับบรรยากาศน่ารักน่ารักบนดอยพาไป ก็เลยทำให้การสานสัมพันธ์ของขั้วฟ้ากับปรินซ์นั้นค่อนข้างลงตัวกันเลยทีเดียวค่ะ อันที่จริงปรินซ์เองก็มีใจให้กับขั้วฟ้าเหมือนกันนะคะ เพราะจากในนิยายก็จะมีฉากหรือเหตุการณ์ที่ทำให้ปรินซ์เนี่ยเกิดความรู้สึกหึงขั้วฟ้าด้วยความเข้าใจผิด จนขั้วฟ้าเนี่ยต้องง้อกันแบบน่ารักน่ารักและจบลงด้วยความฮอตเวอร์ในคืนนั้น แต่จะเป็นฉากหรือสาเหตุมาจากอะไรที่ทำให้ปรินซ์หึงเนี่ยก็ต้องไปติดตามอ่านในนิยายกันนะคะ แม้ว่าทั้งสองค่ะจะเริ่มรู้ใจของกันและกันแล้ว แต่เรื่องของความรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนๆก็ต้องมีอุปสรรคด้วยกันทั้งนั้น เหมือนกับที่ขั้วฟ้าชอบเปรียบเทียบว่าความรักคือการข้ามเขาหิมาลัย เพราะหิมาลัยมีหนึ่งเดียวในโลก ก็เหมือนกันกับปรินซ์ที่ก็มีเพียงหนึ่งเดียว และบนโลกนี้ก็คงจะไม่มีใครเหมือนปรินซ์ได้อีก อยู่มาวันหนึ่งค่ะ ปรินซ์ก็ป่วยหนักจนต้องถูกส่งตัวมารักษาที่กรุงเทพนะคะ ซึ่งก็เป็นจังหวัดเดียวกันกับที่ขั้วฟ้าไม่สามารถตามไปดูแลได้ เพราะว่าบนดอยเนี่ยเกิดมีเคสป่วยด้วยอาการอาหารเป็นพิษหลายคนนะคะ ซึ่งขั้วฟ้าก็ต้องคอยดูแล หลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็ไม่เคยได้พบกันอีกเลย เพราะว่าปรินซ์ก็ไม่เคยได้กลับมา และขั้วฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปตามหาอย่างไร เพราะว่าตอนอยู่บนดอยที่สานสัมพันธ์กันนั้น ทั้งคู่ก็ไม่เคยแลกเปลี่ยนช่องทางการติดต่อสื่อสารกันไว้เลยนะคะ จนกระทั่งปาฏิหาริย์ค่ะบังเกิด เพราะว่าดาวนำโชคประจำตัวของขั้วฟ้าอย่างดาวเหนือ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันกับปรินซ์ ทำให้ทั้งสองได้มาพบกันอีกครั้ง แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นจบลงด้วยความชัดเจนค่ะ โดยสรุปนิยายเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นแนวฟีลกู๊ดตามแบบฉบับของคุณพรีชพรีสเนี่ยนะคะ แต่ด้วยความที่ขั้วฟ้าเนี่ยค่อนข้างแบบโตเป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่ง ในเรื่องนี้เนี่ยก็เลยทำให้การแสดงออกด้านความรักของขั้วฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความร้อนแรงกว่าในเรื่องแล้วแต่ดาวอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนิยายเรื่องนี้เพลงพันก็ค่อนข้างชอบมากเลยทีเดียวนะคะ ในแง่ของการสร้างบรรยากาศบนดอย และการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวขั้วฟ้ากับปรินซ์ที่พออ่านแล้วเนี่ยก็รู้สึกนุบนิบกุบกิ๊บในหัวใจอย่างบอกไม่ถูก ก็ถือได้ว่าคุณพรีชพรีสเจ้าของผลงานก็ยังคงสามารถรักษามาตรฐานการเขียนไว้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ หากท่านใดอยากจะลองอ่านนิยายขั้วฟ้าของผมก่อนที่จะซื้อเล่มจริงก็เดี๋ยวเพลงพันจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ในด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะคะ แต่ว่าถ้าถูกใจแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนผลงานของนักเขียนกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น hard copy หรือว่าการสั่งซื้อ อีบุ๊กก็ตามทีค่ะ สำหรับใน episode ต่อไปนะคะ เพลงพันจะนำนิยายเรื่องใดมาแชร์กับเพื่อนๆนั้นก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ และขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
เธอเชื่อไหม ว่ารักของเธอยังมีความหวัง แม้ในฝันทุกค่ำคืนรักยังรอเธออยู่ ให้เธอเข้ามาเปลี่ยนฝันให้มันกลายเป็นเรื่องจริง